ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทเป็นวัดที่สำคัญมั่งแต่สมัยโบราณ มีหลวงปู่สุขเกสโรเป็นเจ้าอาวาส เล่าสืบต่อกันว่าหลวงปู่สุขเป็นผู้ทรงวิทยาคมขั้นสูง เสกเป่าใบไม้เป็นตัวต่อตัวแตนแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ขณะที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาขอฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิทยาคมจนเก่งกล้า เลื่องลือจนได้รับยกย่องว่าพระองค์คือศิษย์เอกของหลวงปู่สุข ปัจจุบันพระวิหารวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนครูบาอาจารย์ ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสและบุรพาจารย์ในสายวิทยาคม มีรูปเหมือนของหลวงปู่สุข ปางยืนและปางนั่ง ในแต่ละวันจะมีผู้คนมากราบไหว้ปิดทองรูปท่านอย่างมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานโลงแก้ว ภายในเป็นสรีระของหลวงปู่สำราญ อดีตเจ้าอาวาสอีกรูปที่สืบเชื้อสายวิทยาคมของหลวงปู่สุข ปัจจุบันทางวัดเปิดโอกาสให้ประชาชนปิดทอง และลอดโลงแก้ว โดยมีคติเชื่อด้วยคุณงามความดีแห่งศีลจริยวัตรประกอบวิทยาคมของหลวงปู่ ผู้ที่ลอดโลงท่านด้วยศรัทธาจะประสบแต่ความสวัสดีมีชัย ปัจจุบันวัดคลองมะขามเฒ่า สร้างรูปเหมือนบูรพาจารย์สามองค์ทางด้านหน้าวัด ประกอบไปด้วยหลวงปู่สุข หลวงปู่สำราญ และกรมหลวงชุมพร โดยสร้างเป็นรูปยืนทั้งสามพระองค์ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของทั้งสามท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนาและแผ่นดินไทย สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro